ของดีนะครับเนี่ยเห็นไหมคนไม่เคยกินต้องลองชิมดูนะครับ มาแล้วครับพี่น้องมากิน อ่า ปิ้งปากเป็ดกับลุงเด่นครับเห็นไหมปากเป็ด กินกับตำแตงปิ้งกินค้าเตาครับ มาใครไม่รู้ ฮะ ฮะ โชคดีแล้วเนี่ยได้กิน ปากเป็ดกับลุงเด่นนะ หิวข้าวก็หิวมัวไปไลฟ์สด TikTok เปิดไมค์ผมแล้วนะ มัวไปไลฟ์สด TikTok นี่ครับปากเป็ดทอด สมัยไปอยู่ที่ สุขุมวิทน่ะ ตอนเย็นก็ไปช่วยพี่แดง แก ช่วยพี่แดงแกเขาเรียกว่าอะไร ขายลาบเป็ดปากเป็ดทอดแกจะขายดีมากผมเนี่ยเป็นคนทอดนะแกด้วยแต่แกมีหมักของแกหมักมาจากบ้านเนาะนี่ พี่น้องดูโอ้โหน่ากินเนาะ นี่ครับคือ ปากเป็ดทอดอืม นี่ กี่อันเนี่ยนี่ เวลาไปกินที่พัทยานะครับเขาตัดครึ่งนี้นะ ตัดครึ่งนี้นะครับแล้วหมักแล้วไปทอดนะครับ สี่อันร้อยสี่ ก็คือสองปากอ่ะพูดง่ายๆสองปากเนี่ยผ่าครึ่งผ่าครึ่งเนี่ยแล้วก็ขายร้อยหนึ่งเลยทอดขายนะครับทอดแถวนั้นเศรษฐกิจดีเนาะ นี่วันนี้เราก็จะมา วันนี้ผมไม่อยากกินทอดผมอยากจะกินปิ้งอ่าแล้วผมไม่มันไม่สับเพราะเรากินเองเราจะปิ้งทั้งทั้งอันนี้เลยแล้วก็เสร็จตำแตง ตำแตงข้าวเหนียว โอ้พูดเราหิวข้าวแล้วเนี่ยอันนี้ ผลไม้นี่เพื่อนๆรู้จักกันหรือเปล่าคนเหนือนี่ต้องรู้จัก คน ที่อื่นอาจจะไม่รู้จักครับซุกแล้วนะครับเนี่ย คนเหนือห้องนวยเหมือนนอนี่ มันเป็นต้นกำเนิดมันเป็น คล้ายๆตระกูลเดียวกับน่าจะเป็นน้อยหนานะครับแต่คนเหนือออกสำเนียงว่านอนี่ สุกมาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินให้ดูสุกแล้วตอนนี้นุ่มๆแล้ว เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กลุงเด่นกินแต่อันนี้แหละ ตอนเป็นเด็กนี่บ้านบ้านลุงน้อยแก้วอยู่ข้างๆบ้านเนี่ย พอมัน เราต้องไปเอาดิบๆมาแล้วก็เอาไปซุกในข้าวสารสามวันมันก็จะสุกแต่รอให้มันแก่ๆก่อนนะครับเด็ดมาแล้วเอาไปซุกในข้าวสารพอมันสุกมาก็เอามากินเออลำเดี๋ยวจะกินให้ดู นี่ เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งสักท่าหนึ่งก่อนแล้วผมก็จะหมัก หมักปากเป็ดแล้วผมก็จะจุดเตาย่างตรงนี้เลย ล้ำแน่นอนพี่น้องวันนี้ มาแล้วครับ ปากเป็ดหนึ่งกิโลปิ้งหมดเลยนะ อยากกินอยากรู้สึกอยากกินมาหลายวันแล้วครับอยากกินปากเป็ดเนี่ยแหละ แพงโอ้ย เป็ดสดมากครับตกไปหนึ่งงาน นี่ นี่แล้วก็เราก็จะ บางทีเขาก็หมักเกลือนี่ผมจะเป็นซอสที่ผมปรุงสำเร็จมาจากบ้านครับมีซอสหอยซีอิ๊วขาว เอ่อซอสฝาเขียวแล้วก็พริกไทยเยอะๆนะครับนี่ ปิ้งมาเหมาะขนาดครับ ใช้มือเลย น้ำท่าเราดี หลังนาจะทันอู้หอมครับใส่พริกไทยเข้าไป หลังนาจะทันเนี่ยมีมีสระ จะไปล้างมือตรงนั้น ลืมเอานี่มาด้วย ลืมเอาที่ย่างมา <laughs> ดีมันมีของเก่าจะทันอยู่นี่ ครับบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่สวนครับ ย่างปากเป็ดเหลืองๆแล้วก็ ตำแตงกินข้าว กินข้าวเช้าเก้าโมงกว่า น้อง ปากเป็ดทอดหน้าตาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเนี่ย นี่ มาลืมเอาที่ย่างมา นี่น้ำจะทานนี่ยังเขียวแล้วนี่เรามาล้างตรงนี้เลยครับนี่ ตรงนี้น้ำล้างไม้ล้างมืออยู่ตรงนี้พี่น้องอันนี้ใช่ข้าวหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เนาะ โอ้ นี่มาดูมาดูโรงเรียนล้างนี่ ครัวบ้านทุ่งของแท้เนาะ ใช้ก้านกล้วยนะครับ ล้างที่ย่าง น้ำท่าดีเนาะ นี่แหละ อยู่ไฮ่อยู่สวนพี่น้อง เรียบ นี่อืมเรียบร้อยแล้ว โอเคแล้ว นี่ ย่างเลยพี่น้อง ย่างเหลืองๆกินกับ ส้มตำส่วนมากเขาจะไปทอดนะครับถ้าทอดนี่คือตรงข้างบนนี่จะกินได้หมดเลย แต่ว่าอย่างนี้ก็ก็ได้ครับเพราะมันมีปริมาณเยอะ เมื่อวานไปก็ย่าเอ้ยก็บอก อยากกินเป็ดย่าง เป็ดย่างนี่เขาย่างครับ แต่ว่า ไม่ไม่มีเวลากิน <laughs> บ่ายสอง แหมขับรถกลับอีกไกล นี่พี่น้องดู โอ้น่ากินนะครับเนี่ย นี่ ปากเป็ด ของดีนะครับเนี่ยเห็นไหมคนไม่เคยกินต้องลองชิมดูนะครับ อุ้ยย่างแป๊บเดียวครับ โอ้ นี่ นี่ โอ้โห โอ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่ หนังเป็ดกำลังสวย อืมได้ที่แล้วครับเนี่ย กำลังหอมเลยครับ ลุงเด่นพยายามจะไม่ลดไฟเพราะว่า ความหิวมาเยือนผมแล้ว นี่แต่ว่าเราต้องกลับบ่อยๆเดี๋ยวถ้ามันร้อนจัดไปเราก็จะ ใช้ทุ่นอะไรมาวางนะครับโอ้แต่ว่าเหลืองน่ากินนะ เมนูนี้สุดยอดมีน้ำจิ้มแจ่ววันนี้เราจะทำ แจ่วหมดนั่นเลยแจ่วตะ แจ่วอะไรแจ่วตำแตงครับเอาเผ็ดเผ็ดเผ็ดนะมีน้ำปลาร้านัวๆโอ้ยดูน่ากินเนี่ย นี่ปลาเป็ดสุกแล้วครับเนี่ย ใกล้แล้วครับเห็นไหม ปลาโถ ก็ใช้เวลาไม่นานครับไม่ถึงสิบนาทีพี่น้อง นี่ เหลืองๆใกล้สุกหมดแล้วเดี๋ยวย่างให้หมดเลย ไฟมันเริ่มอ่อนแล้วครับ เราก็จะตำแตงกินข้าวกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเช้ากับลุงเด่นใส่กระเทียม กระเทียมใหม่ด้วยเนี่ย อืมอืมอืม สูตรนาเลมต้องเอาไปเผ็ดๆ ใส่พริกไปสัก พริกขาวพริกแดงใส่เข้าไป กินแล้วมันจะได้ พริกก็จะได้สีสันสวยโอ้ยลืมเอาบกกอก ตำแตงลืมเอาบกกอกมาตัวครับ นี่พี่น้องมาดูพริกใกล้ๆนี่ น้ำตาล ปวดโท น้ำจิ้ม น้ำจิ้มของจริงครับไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่ ตำแตงนะ <laughs> นี่ แตงใหม่ๆ ใส่ทั้งเปลือกเลยครับ ทำแบบบ้านๆใส่มะเขือเทศสีดา อืม ต้องแตงใหม่ๆแบบนี้ครับ จับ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  ตามด้วยมะเขือเทศสีดา นี่ มะเขือเทศมะเขือเทศนี่ซื้อมาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็ยังใช้ได้อยู่เลยใส่มะเขือเทศหลายๆ สีสันจะได้สวยงาม ขอใส่มะเขือหน่อยนี่มะเขือคางคก ใส่มะเขือเข้าไปน้อยนิดนึงเราจะตำละ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปอีก น้ำปลาร้าจะทัน อันนี้เป็นปลาร้าอีสานแท้ๆครับใส่เป็นตัวเลยนี่ อู้นี่ตัวอะไรนี่ ปลาอะไรไม่รู้ครับพี่น้องดู ปลาขาวสร้อย ใส่ไปเลยนะ อืม ใส่เข้าไป โอ้ยหอมปลาร้า ตามด้วยผงนัว ใส่หลายเสร็จหลาย มะนาวสวนยายทัน หอมปะหอมปลาแดกมาก น้ำลายเลย นี่มะนาว ใส่เปลือกไปด้วยหน่อย อ่าโอเคนะครับพี่น้อง ต่อแต่นี้จะเล่าถึงอาหารโอ้ยปลาปลาร้าปลาดุกแล้วนี่ ชิมกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม เฮ้ยแซ่บกล้องมาใกล้ๆ ข้าวเช้าโรงเรียนนะครับ อืม ตำบักทั่วตำบักแตง ซั่วบักแตงเผ็ดๆนี่ อืมน่ากินไหม สุดๆครับนี่เวลาจะกินก็ ปากเป็ดนี่ก็สุกแล้วนะ นี่ครับ เดี๋ยว อันไหนสุกเอามากินเลยกินคาเตาเลยนะครับ นี่ พี่น้อง มาเด้อใครยังไม่ได้กินข้าวเช้ากับลุงเด่นครับ มากินข้าวเช้ากับลุงเด่นครับ นี่ อืม สุดยอดมาดู สุดยอดไหม นี่ นี่เห็นไหมน่ากินไหมปากเป็ดทอดกับ ตำแตงนะเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเลยครับ พี่น้อง เก็บพื้นที่แป๊บนึงเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเลย มาแล้วครับพี่น้องมากิน อ่า ปิ้งปากเป็ดกับลุงเด่นครับเห็นไหมปากเป็ด กินกับตำแตงปิ้งกินคาเตาครับ ข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนมาแล้วพี่น้องเด้อมามาครับ ใครยังไม่ได้กินข้าวมากินกับลุงเด่นเด้อ ชิมดูก่อน ซั่วบักแตง สูตรนอเล่ เผ็ดโคตรๆ อืม ปากเป็ดย่างครับ ย่างแห้งๆ ที่กิน ถ้าเอาไปทอดนะครับตัวนี้ก็คือกินได้หมดเลยปากช่วงเนี้ย นี่ครับดึงมาจะเป็นอย่างนี้ อืม ไม่เหนียวนะ อืม มาครับ บรรยากาศกินข้าวป่า อืม สุดยอด อืม มัน เด้งกรอบ ย่างแห้งๆ เมื่อก่อนนี่เขาขายตรงร้าน เมื่อ ยี่สิบปีแล้วมั้งเนาะ เจ๊เดือนแกขาย ผ่าครึ่งเนี่ยประมาณหกอันสี่สิบบาท นะครับขายอยู่ตรงสุขุมวิทอ่ะ ตอนนั้นเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะจานแปดสิบแล้วครับตามร้านอาหาร เสน่ห์ของเป็ดเลยครับ ในเมนูที่เขาทำ โอ้นี่หมักอร่อยมากหมักเหมือนของเจ๊แดงเลย แต่ของเจ๊แดงแกอาจรู้สึกแกจะใส่เม็ดผักชีหรือเปล่า อ๋ออร่อย หมักได้ดีมาก เฮ้ยหมาใครเนี่ย มีหมาเด็กมาครับ หมาใครไม่รู้ อ่ะ อ่ะ โชคดีแล้วเนี่ยได้กิน ปากเป็ดกับลุงเด่นนะโอ้ยปลาละ ปลาละปลาดุกไม่น้อง ปลาโทปลาดุกปลาละปลาดุกจะทันครับ นี่ อืมกล้องดู เนี่ยฉีกกินอย่างนี้เลย อากาศเชียงรายกำลังเย็นๆอุ้ยมาสองตัวอีก มาสองตัวเลย อืมอย่านะอย่านะ อยากได้ร้อนๆกินคาเตาเลยครับ อืมเค็ม เค็มแต่อร่อย เดี๋ยว ขอซดก่อน ให้มันอยู่นี่บรรยากาศมันให้มันอยู่ให้มันเฝ้า หมาใครไม่รู้ ถ้าอากาศร้อนๆ กินแบบนี้นี่เผ็ด แต่ว่าอากาศมันหนาวครับตอนนี้ อืม สุดยอด อืม มาใครน้อยมีเจ้าของแล้วเนี่ย หล่อด้วยเนาะ อืมเอา ผอมด้วย ฟังเสียงสด สดตำมะแตง ใส่ปลาร้าอีสานแท้ๆแบบ <coughs> เผ็ด เผ็ดมาก ไฟเริ่มอ่อนแล้วครับ บรรยากาศอย่างนี้นี่ กินข้าวหมดเป็นกระติบ อร่อยกว่าที่คิดไว้นะ อ่ะแดง อ่ะ ที่คิดว่าอยากจะกินปากเป็ด วันนี้อร่อยกว่าที่คิดไว้ครับ ฉีกกินอย่างนี้เลย ดึงมาอย่างนี้ครับ ดึงมาเห็นไหมแห้งๆ อืม วันนี้หมักอร่อยจริง ปกติเนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้มแจ่ว ให้จิ้มกับนี่ ให้มันอยู่นี่แหละให้มันเข้า มากินข้าวอยู่สวนอยู่นา มีเพื่อนมากินข้าวด้วย นั่งลงดีๆ ห้ามห้ามห้าม ครับ เอาให้ให้ให้ ให้ กระไดมันก็เนี่ยปากเป็ด ถ้าเราเอาไปทอด มันจะกินหมดเลยมันจะไม่เหลือเลยนะครับ อืม อ่ะ หมาใครไม่รู้ แสดงว่าตอนนี้ แถวนี้เขาจะมีไฟฟ้าเข้ามาครับ คนก็เริ่ม มาทำบ้านสวนกันเยอะ คนมาทำบ้านสวนกันคนก็ เอาหมาเอาอะไรมาเลี้ยงตามสวนด้วย อืมอันนี้เหลืองมาก ปากเป็ดอันนี้เหลืองมากแบบอย่างใหญ่เลย ร้อน กินคาเตาครับ อืม พี่น้องเฮาคนเหนือนี่ ไม่ค่อยได้กินกันนะครับเพราะว่า คนเหนือไม่ค่อยนิยมกินเป็ด กินเป็ดอยู่แต่ไม่นิยมเอามา ไม่นิยมเอามาแบบเลี้ยง ญาติพี่น้อง มันเป็นความเชื่อ มากินแล้วแล้วมันจะ คนที่เขามาเที่ยวหาเขาจะไม่ค่อยมาหาเขาจะหน่ายกัน เพราะว่า เอาเป็ดมาให้กิน หอมก็นั่นนะอ่ะ ถูกใจมากครับ สมใจอยากไว้เยอะ นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง อืม เคี้ยวเพลินมากเลย ลิ้นเป็ดแบบเด้งๆ ส้มตำอีสานแท้ๆต้องมี ปลาร้าเป็นตัว นะ อืม ล้างมันนะครับผัก อ๋อนั่งเลย อืมอันนี้ร้อนๆเลย กินช้าลงหน่อยได้ละ ดีขึ้นมาหน่อยแล้วเมื่อกี้หิวเกิน นี่เนาะอันนี้แบบเหลือง น่ากิน ใครไปเจอ ปากเป็ดพวกนี้นะครับ ซื้อมากินได้เลยรับรอง ไปไป ไป นั่งห่างๆหน่อย เดี๋ยวให้กินอยู่ อืม ปกติเขากินกับน้ำดื่มที่มีฟองนะครับ ตรงปลายเป็ดเนี่ยมันจะมันฟังเสียงนะครับ ถ้าเราทอดเนี่ยมันจะกินได้หมด มีคนมาเก็บกระดูกให้วันนี้ นี่ครับส่วนของ ลิ้นเป็ด อืม หอม เข้มข้น ไม่มาข้างบนมีไฟไหมเนาะ จริงๆสองอันนี้กินกับข้าวอิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวไปให้ตาหมอน ไปให้ยายทวดกินด้วยนะ อร่อย อร่อยกว่าที่คิดไปเยอะครับ ใครมีโอกาสใครไปเจอ ลองซื้อมาทอดกินอยู่ ย่างวันนี้ก็ได้ จะให้ย่างไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็ ใส่ซอสหอยเข้ากันดีอยู่นะ ที่แรกก็กลัวใส่ซอสหอยแล้วมันจะไหม้ ใส่ซอสหอยใส่ซีอิ๊วขาว ครับ ผงนัว แล้วก็ พริกไทยเยอะๆปิ้งออกมามันออกหวานๆหน่อยฮะ อืม อร่อยเลย แต่เวลาย่าง มันจะมันจะทานมันจะกินได้หมด เพราะว่ามัน มันไม่กรอบ แสดงว่าหอมจริงครับ หมาไม่รู้ว่าหมาจะมาจากเถียงใครเนาะ ได้กลิ่นตามมาครับ นั่งลงดีๆลูกนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ พริกเยอะๆแซ่บมากอร่อย อืมนี่ใหญ่ๆ อันนี้ร้อนๆเลยเฮ้ย กล้า <laughs> ปากเป็ดแห้งคอมา อืมพอละ อืม อืม กินก็เข้าล้ำขนาดครับ ร้อนมันมันอ่ะ อืม พรุ่งนี้ไปหามาอีก จิตใจ ไม่คิดว่าจะอร่อยอย่างนี้นะเนี่ยอร่อยกว่าที่คิดไว้เยอะครับ เดี๋ยวต้องซื้อมาให้นะเล่กินชิมดู รับรอง ถ้ากินเป็นตอนอาหารตอนเย็นยิ่งเด็ดครับเพราะว่า เผ็ดมาก ไปกินกับกับแก้มอะไรหน่อยเงี้ยใช้เลยครับเนี่ย ไร อืม นี่แหละ เอาจ้ำกับน้ำจิ้มนี่ก็ได้นี่ น้ำปลาร้าเข้มข้น อืม อืม ได้เรื่อง เป็นข้าวเช้าที่อิ่มมาก ถูกใจเนาะเดี๋ยวลืม เดี๋ยวปิดคลิปละ นี่ มันนอแน่ครับอยู่บ้านยายเอ้ยเลยนะเนี่ย เป็นผลไม้โบราณเนาะเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กนี่ผมก็ อยู่บ้านนอกเราก็กินแต่นี้แหละเวลาพ่อไปในเมืองทีบอกพ่ออยากกินแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอเมริกันแอปเปิ้ลน่ะลูกละสิบบาทสมัยก่อนนะ กว่าจะได้กินทีรอเป็นเดือนสองเดือนนึง อันนี้นี่แต่อันนี้มีนี่นี่ เวลาแกะมาแล้วครับหอมนะครับ นี่ มันนอแน่ครับ ต้องเอาบ่มในข้าวสาร นี่ อาหาร โบราณผลไม้โบราณมาก อืม หวาน หอม แล้วก็มีเม็ดอย่างนี้เดี๋ยวเอาเม็ดนี้ไปตากแดดแล้วหวาน ไปปลูกที่สวนต่อ อืม เดี๋ยวเก็บเม็ดไว้ก่อน หวานมากครับ นี่ย่างต่อ หวานหอมอ่ะ หากินยากนะครับ แต่บางที่ก็อาจจะเยอะอยู่ แต่บางที่ก็ ยายทันไม่รู้จักยายทันว่าลูกอะไรยายทันไม่เคยเห็น อืม อืมอร่อย กินกับข้าวได้เลยเนี่ย เนื้อมันละเอียด นุ่ม แล้วก็หอมมาก ล้ำล้ำ ผมก็ไม่ได้กินนานมากแล้วเนี่ยอยู่ดี นกมันบินมาแล้วมันมา ขี้หรืออะไรรู้มันก็เกิดเป็นต้นมาสามสี่ปีก็ได้กินลูกนะครับ อืม อืม ก็มีโอกาสลอง ไปทำดูนะครับสำหรับปากเป็ดใครที่ ชอบกินแบบนี้ลองไปทำกินดู ติดใจแน่นอนครับทุเรียนก็ยังไม่อิ่มนะแต่ว่ามันเผ็ดมาก ก็ พักเบรกด้วยผลไม้แป๊บนึง เดี๋ยวก็จะกินไปเรื่อยๆครับ ซื้อมาปิ้งกินรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อร่อยแน่นอนสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลุงเด่นขอตัวไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ เฮ้ย กินอะไรต่อดี นี่แหละ เราค่อยๆกินแล้วเราก็ค่อย ดึง ดึงนี้ไปหน่อย อืม อืมอร่อยมาก ถูกใจถูกใจไปแล้วครับ